สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมฝีมือการขุดบ่อของพี่ฮุบนะครับ กับ doosan dx200a นะครับกับหจก.สมศักดิ์ SKT นะครับ มาชมกันฝีมือขุดบ่อที่สวยนะครับ ของ พี่ฮุบนะครับ กับ doosan เนาะนะครับ งานทอยครับ ชั้นล่างนะครับ นี่ พามาดูครับ กับฝีมือขุดบ่อที่สวยนะครับ โอ้สวยมากครับพี่น้อง เดี๋ยวลงก่อน โอ้ เดี๋ยวเราไปอยู่มุมนู้นนะครับ โอ้ สวยครับ ฝีมือขุดบ่อนะครับ ระดับอาจารย์จริงๆนะครับสวยงามมากครับ บ่อ ยาว42กว้าง24นะครับเป็นสระโครงการนะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับนี่ สวยครับ ยอมรับเลยว่าสวยขุดสระที่สวยงามมากนะครับนี่ เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้ดู นี่ ฝีมือครับระดับอาจารย์นะครับ โอ้โห พามาชม doosan ครับ dx200 นะครับ นี่ หนีกันไม่พ้นครับกับคันนี้ โอ้ขุดสุดขุดบ่อขุดสระที่สวยเนาะ นะครับนี่ ดูครับ ขุดได้สวยมากนะครับ ยืนสองฝั่ง ทอยดินด้วยนะครับขุดสระนะครับ โอ้ ฝีมือครับระดับอาจารย์เลยอาจารย์นะครับอาจารย์ นะครับ นี่ กับตัก ทอยดินปากบ่อครับโอ้โห สวยครับนี่ โอ้ ท่านผู้ชมหจก.สมศักดิ์ SKT นะครับเมื่อกี้ก็ไปดูซานี่มานะครับ SY 205C เนาะ นะครับไม่แกะกล่องป้ายแดงนะครับไปเจองานหินแล้วคันนั้นนะครับอยู่ไม่ใกล้กัน นะครับห่างกันประมาณ2 กิโลนะครับ คลิปนี้เราก็มาดู doosan นะครับขุดบ่อที่สวย นะครับนี่10 ล้อครับกับ6 ล้อนะครับ ทอยดินตอนดินเนาะวิ่งปากบ่อ นะครับนี่ ฝากไว้ครับฝีมือ สวยงามมากครับบ่อเล็กๆรถใหญ่ขุดนะครับ งานเยอะครับทีมงานหจก.สมศักดิ์เนี่ยงานเยอะมากนะครับใช้คำว่ายากต้องจัดใหม่2คันนะครับนี่ รถเมคโครตอนนี้ก็9คันแล้วนะครับ งานนี้ วิ่งจ้าละวันนะครับ บ่อตรงนี้ก็น่าจะเสร็จครับ น่าจะวันพรุ่งนี้เสร็จนะครับ กับพี่ฮุบเนาะ ขุดบ่อได้สวยงามมากครับขณะบ่อกุ้งยังสวยเลยนะครับบ่อเนี่ย สระโครงการได้สวยนะครับ สวยมาก เอ้ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ โอ้10 ล้อคันเดิมครับ เงียบกริบนะครับ ก็ยังใช้บุงกีซานี่เหมือนเดิมครับ น่าจะติดใจบุงกีซานี่ไปซะแล้วครับกับซานี่กับ doosan นะครับรถเกาหลีนะครับ ก็ยอมรับครับฝีมือโคตรสวยเลยนะครับโคตรเทพเลยละผมใช้คำว่าสวยเลย นะครับ สวัสดีครับ อะ มาโน่นครับ ครับไปหามาแล้วครับ ไปมาแล้วถ่ายไม่ได้มันร้อนตัว ครับพี่ครับ โอ้ นี่สเปคเดียวกันครับแต่ว่าตัวโน้น จะเอาพื้นลึกนะครับท้อง3 เมตรแต่ว่าตัวนี้2 เมตรนะครับเนี่ย2 ชั้นครับ สระก็ประมาณ4 เมตรนะครับ ตัวโน้น5เนาะอันนี้บน2ก็ทำ เขาเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้ที่เขาเรียกว่า สักอย่างเนี่ยครับที่ว่าเขาชอบใช้กันนะครับเดี๋ยวนี้เขาชอบทำแบบเป็นแบบนี้กันเนาะนะครับจากเมื่อก่อนเราขุดบ่อลงไปแบบ ตรงๆดึงสโลปตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเลยผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ เอาเรามาดูผลงานกันต่อครับ ผลงานระดับอาจารย์นะครับ ขุดบ่อสวยมากครับอาจารย์ฮุบ โอ้ฝีมือครับอ่ะดูครับดู เท่าแก่ก็อยู่กับผมเนี่ยครับเจอกันเมื่อกี้ก็อยู่เนี่ยไปไหนก็เจอแต่เท่าแก่ โอ้โห6 ล้อ 10 ล้อครับวิ่งปากบ่อ นี่ครับคือเทคนิคนะครับ เทคนิคนะท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คนที่เขามีประสบการณ์นะครับก็เนี่ยเขาแต่งไปด้วยแล้วเอาดินไว้ตรงกลางไว้ตักใส่10 ล้อไปด้วยนะครับนี่ ตัก10 ล้อ 6 ล้อนี่ สวยครับสวยใช้คำว่าสวยเลยนะครับ ใครว่าไม่สวย เนี่ยเดี๋ยวแบบสลบๆให้ดูเลยครับเนี่ย นี่ ขุดสระสวยมากครับ เดี๋ยวถอยให้ดูนะครับดูภาพเลยนะครับเป็นภาพยาวกว้างนะครับนี่ เดี๋ยวถอยหลังให้ดู ว่าฝีมือการขุดบ่อมันสวยขนาดไหน นี่ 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 สวยครับ ใช้คำว่าสวยเลย นะครับ เรามาดูเราก็ได้เห็นเทคนิคนะครับ ของแต่ละคนขับนะคนละ ฝีมือการขับของแต่ละคนนะครับ นี่เอากลับภาพเดิมครับพี่น้องนี่ ขุดไปด้วยแต่งไปด้วยนะครับ มาดูครับตักใส่10 ล้อได้กี่ตักนะครับ กับตักหินนะครับระหว่างตักหินตักดินนะครับจะได้กี่ตักมาดูมานับเด้อ เป็นวิชาเลยนะครับ เติมน้ำมัน B10 นะครับ รถตะแก่ ตักแรกครับ เต็มอุ้มนะครับ ก็เข้ากันดีครับกับบุ้งกีซานี่เนาะ สวยครับเข้ากันดีมากนะครับ น่าจะผิดรุ่นกันเนาะไปใส่บุ้งกี <laughs> น่าจะรุ่นนี้น่าจะเข้ากันเลยนะครับ น่าจะคนออกแบบสลับกันครับนี่สองตักแล้วฮะ สาม แต่งด้วยครับนี่ สามแล้ว สี่ ห้า 6 6ตักแล้ว7 8 8ตักครับ8แล้วเนาะ9 10เหมือนอย่างที่พิจิตรว่าไหมครับถ้าตักดิน13ตักนะครับ10แล้ว10แล้ว11 11ตักเต็มครับ อุ้มเต็มลำเลยนะครับนี่ รู้ครับความแรงไหวไหม ขึ้นบอลชัน ไหวไหมดู โอ้แรงปกติครับ แรงครับแรงปกตินะครับไม่ได้เร่งไม่ได้อะไร นะครับนี่ก็ สบายสบายนะครับ ดูครับดูฝีมืออาจารย์นะครับอาจารย์อุ๊บนะครับ แกแต่งสวยเนาะนะครับ ผมโอ้เรามาเห็นแล้วสวยเลยก็ชอบเลย นะครับ ดูนะครับบ่อเล็กๆเวลาเขาลงไปขุดชั้นล่างเขาขุดยังไงนะครับ โคตรเนียบเลยครับพี่น้อง ใช้คำว่าเนียบมากนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่าง โอ้โห ลึก2 เมตรครับชั้นล่างนะครับ นี่มาดูข้างล่างมาเนี่ย สวย 10 ล้อกี่6 ล้อกี่ตักครับ10 ล้อทางใต้นะครับ6 ล้อทางใต้เนาะจะเป็นรั้วสูงนะพี่น้องนะครับจะมีรั้วต่ำเนาะ พอดีดินมันไม่เหมือนกันกับทางบ้านเรานะครับ รั้วต่ำมันเทไม่ออกดินเปียกมันเหนียวนะครับเทแล้ว งานเข้าเลยแหละนะครับถ้าดำบ้านถ้าใส่เป็นน้ำเล็กนะครับน้ำไม่มีรั้วนี่ โอ้ ฝีมืออาจารย์นะครับสวยมาก ได้ความรู้นะครับดูการขุดเนี่ย นี่แกจะขุด slope ออกไปเฉียงนะครับขุดเฉียงดึงขึ้นมาตั้งเฉียง นะครับ ก็ได้เทคนิคนะครับได้ใครก็ไม่เคยขุดสระเคยรู้เขาขุดสระเนาะนี่ก็คือ ขุดเฉียงขึ้นไปนะครับ ไล่ไปค่อยไล่ไป เต็มแล้วครับ ยังไม่เต็มอีกตักครับอีกตัก โอเค ยังไม่ปีกครับโอ้ เสร็จร้อยครับ ดูการขึ้นครับ ไหวไหม ฮีโร่ สบายสบาย นะครับอัดเต็มกล่องนี่เราก็มาดู นะครับเอา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพามาดูนะครับทีมงานหจก.สมศักดิ์ SKT นะครับกับ doosan DX 200ขับโดยอาจารย์อุ๊บนะ งานขุดสระโครงการนะครับ ยาว42กว้าง24นะครับ2ชั้นเนาะนะครับชั้นละ2เมตรนะครับ นี่ สวยครับไม่มีที่ตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับกับต้าเมคโคสเมิง Excavator นะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ